มาถึงแล้วครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นซูเปอร์ที่ใหญ่ที่สุดละในตัวเมืองที่ผมอยู่นะ บรรยากาศก็เดี๋ยวไปดูกันเลยข้างใน ก็จะเงียบเหงาหน่อย จะมีแค่ตัวส่วนที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีของอะไรน่าสนใจแตกต่างจากบ้านเราบ้าง ไปดูกัน นี่เลยครับของดี ต้องบอกว่าผมซื้อกลับไปทุกครั้งนะเพราะว่า ดูทีแรกน่ากลัวนะ แต่จริงๆคือรสชาติดีเลย กินอร่อยเพลินมาก เคี้ยวกรุบหนุบหนับนะ โซนนี้ก็เป็นเหมือนอาหารสำเร็จรูปนะ ให้ซื้อกลับไปกิน แต่ว่าเคยซื้อข้าวผัดกลับไปแล้ว บอกเลยว่า เจ็บฟันมาก นี่ตรงนี้มี ที่ให้เด็กเล่นด้วยครับ เล็กๆ ไม่ใหญ่ ครับก็เราจะเข้าไปซื้อของกันดีเพื่อนผมเขาจะมาซื้อของ นะไปฝากที่บ้านเขานะครับ <coughs> ตอนนี้เป็นควันหลงปีใหม่นะก็มีเรื่องของกระเช้า จะบอกว่าของที่นี่ ราคาดีมากนะครับ เราก็จะไม่พลาดในการหิ้วกลับไปแน่นอนนะ ก็บรรยากาศก็ นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับ หรือว่าเนี่ยครับ ไซส์ก็ประมาณนี้เลย จากขวาสุดไปซ้ายสุดก็ประมาณนี้เลย นะผมยืนอยู่ตรงกลางได้ เพื่อนสังเกตไหมว่ามันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีคนเลยครับ <laughs> เหมือนมีแค่ผมกับเพื่อนผมอะแค่สองคนเดินเข้ามาซื้อของกัน นะ ก็ หมายว่าโซนนี้เราพลาดไม่ได้เลย ก็ที่นี่ก็ห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี แต่จะบอกว่าราคาคือดีที่สุด ครับ อย่างเช่นอันนี้ครับเบียร์ <coughs> ไซก้อน ราคาเท่าไหร่ 17,000 ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20 กว่าบาทนะหนึ่งกระป๋อง นะต้องบอกว่าไซก้อนอันเนี้ยถ้าคนไม่รู้เลย ก็คิดว่าเป็นเบียร์เวียดนาม แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าของก็คือเบียร์ช้างบ้านเรานะครับ เขามาเทคโอเวอร์ไป ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเวลาหาดูของก่อนละกัน พบกันใหม่คลิปหน้า บาย